เห็นอะไรแปลกๆใน map นี้ไหมครับ ตัวผมอยู่ซ้ายมือ แต่ขาอยู่ขวามือ เป็น map แนวแยกชิ้นส่วนร่างกายอีกแล้ว กด R เพื่อแยกตัวนี่ไง <laughs> จริงๆ เราเคยเล่น map ที่เป็นแยกตัวอย่างนี้เยอะแล้วนะฮะ แต่อันนี้คือเป็นการแก้ puzzle ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน tutorial อยู่ เมนู โอเค ถ้าแยกตัวแล้วขาจะไม่มา มาแต่ตัว งั้นก็รวมร่าง อ๋อ รวมไม่ได้ เป็นการสลับ ส่วนตัวกับส่วนขา เฮ้ย ขามานี่ เฮ้ย เดี๋ยวขาอย่านำตัว เดี๋ยวมองทางไม่เห็น เราต้องไปไหน มีกล่องอยู่ตรงนี้ มีสวิตช์ อ๋อ กระโดดไม่ได้ ครึ่งตัวกระโดดไม่ได้ ขามานี่ก่อน อ่ะแล้วแป๊บหนึ่งกำลังไป อ่ะ ขากระโดดได้ไหม ขากระโดดได้ เอากล่องมาวางตรงนี้ อ๋อ โอเค เอาจะวางยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องหยิบ ขาหยิบไม่ได้แน่นอน แต่ตัวหยิบได้ใช่ไหม ตัวหยิบกล่อง ตัวหยิบกล่องกด F นี่ไง แล้วก็เอาไปวาง โอเค ทีนี้ขาขึ้นไป เตะไปตรงนู้น ได้ไหม ดันไป อ่ะฮะ ได้แล้ว ทีนี้ แล้วตัวจะขึ้นมายังไง อ๋อ รวมตัวได้ รวมได้นี่ไง โอเค ไม่ยาก ด่านที่2มีกล่องอยู่ข้างบน ต้องเอากล่องมาวางตรงนี้ กระโดดขึ้นไปไม่ถึง ยังไงดี เจ้าขา แยกตัวก่อน เอาตัวทับ ต้องเอาขามาทับสิ เพื่อให้ตัวหยิบ แล้วก็ตัวหยิบมา หยิบกล่อง มาตรงนี้ อันนี้คือแนะนำเลยนะฮะว่าให้ตัวถือกล่อง แล้วก็ขาขึ้นไปยืน <laughs> เป็นการต่อตัวต่อขา เอาแล้วหยิบกล่องอันนู้นมาทำไมล่ะ กล่องอันนี้ อ๋อ ต้องเอามาวางก่อน ไม่งั้นขามาไม่ได้ ตัวมา ขามา แล้ว ร่วมมือร่วมใจกัน ร่วมมือร่วมใจไม่ได้สิ นายไม่มีมือ ต้องใช้ตัวหยิบกล่องขึ้นไป แล้วก็มายืนตรงนี้ เพื่อให้ขาปีนตัวที่ถือกล่องอยู่ งงไหม นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะดันอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมโอเค ฮะ แล้วก็ รวมตัวกัน <laughs> เรียบร้อย โอ้ ลาวา ลาวาไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ รวมเรื่องกราวิตี้ด้วยฮะ เราต้องวิ่งวนมาที่เดิม นี่ เฮ้ย เจ๋งแฮะแบบนี้ ต่อไปทำยังไง ด่านสุดท้ายแล้ว โอเค ไปที่เมนูได้ ด่านที่2 The Cell ถ้าเหยียบตรงนี้ ประตูเปิดด้านนี้ งั้น ขาไปเหยียบแล้วกันนะ ตัวมานี่ ต้องผ่านมาตรงนี้อันนี้เหยียบตรงนี้ แล้วก็ขามา แล้วก็ต่อตัวกัน ไม่ยาก ต่อไปข้างล่าง ไม่มีบันไดขึ้นตรงนู้น ขึ้นด้านนี้ได้ปากั้ว Obby obby เรียบร้อย อันนี้ขาผ่านได้อย่างเดียว อันนี้ตัวผ่านได้อย่างเดียว งั้นเราแยกทางกันนะ ตัวผ่านมาเพื่อเหยียบสวิตช์ ขามาเพื่อเหยียบสวิตช์อ๋อหยิบกล่อง เอ๊ะ อ๋อดันไปได้ ดันออกมาได้ใช่ไหม ฮะ แล้วก็เอากล่องไปทับตรงนู้น แต่ว่า ขาไปไม่ได้ เอากล่องไปแทน มาหยิบกล่องเร็ว ได้เลยเพื่อน เรียบร้อยแล้ว มารวมตัวกัน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว เย้ easy easy หมดหรือยังเนี่ย ด่านเดิมหรือว่าคนละด่าน ตรงนี้ ตัวผ่านไม่ได้ ผ่านไปได้ทีละส่วน อ่ะ ตัวไปก่อนแล้วกัน ขามา ต้องขึ้นไปข้างบน อันนี้ต้องไปทั้งตัว ก็ต่อตัวกันมา มานี่ รวมร่างซะ ข้างในมีอะไร ตรงนี้ผ่านไปได้ อ๋อ คือเลือกไปใช่ไหมว่าจะเอาส่วนไหนไป ทีละส่วน ตัวไปก่อน แล้วก็ขาไป แล้วก็รวมกัน แค่นี้เอง อันนี้ขาผ่านได้ หรือตัวผ่านได้ ขาหรือตัวผ่าน อันนี้คือต้องเต็มตัว แต่ว่ามันมีเลเซอร์ ตรงนู้นมีสวิตช์ฮะ สวิตช์เพื่อดึงอันนี้หรือเปล่า อันนี้คือถ้าเกิดยืนทะลุ ถ้าเราครึ่งตัว ครึ่งตัวยืนได้ไหม ตัวกระโดดไม่ได้ ต้องใช้ขา ขายืน ขากระโดดได้ โอ๊ะ เฮ้ย มันมองยากแฮะ ไม่มีส่วนหัวคอยมอง เหยียบอันนี้มา ทีนี้เป็นส่วนตัว ไม่ต้องกระโดด เข้าใจคิดแฮะ มานี่เร็ว อ๋อ เหยียบแล้วคือค้างเลย อย่างนั้นปล่อยก่อน แล้วก็เอาตัวขึ้นไปยืน แล้วก็ขาค่อยเหยียบ เตรียมตัว รวมร่าง นี่ easy อันนี้ต้องแยกสองส่วน กล่อง อย่างนั้นเอากล่องมาก่อน เฉพาะส่วนขาใช่ไหม ขาไปหยิบกล่องมา เพื่อเอามาวางที่สวิตช์อันหนึ่ง น่าจะยังง่ายอยู่นะฮะอันนี้ ขามาวาง ตัวหยิบก็ได้ ขารอแป๊บหนึ่ง อย่าวางแรงสิ รวมร่างกัน รวมร่าง รวมร่าง เย่ ด่านต่อไปสวิชอยู่ข้างล่างอันนึงข้างบนอันนึงฮะแล้วก็ เหมือนเป็นแท่นเอาไว้ผมว่าเหยียบแล้วมันจะขึ้นมาใช่ไหม เพื่อให้ obby ไปด้านนู้นได้แล้วก็หยิบกล่องมาวางตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นคือต้องใช้ตัวมาวางตรงนี้แล้วก็ใช้ขากระโดด obby ไปเตะกล่องมาวางข้างล่าง เข้าใจคิดนะแบบนี้ เหมือนเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะฮะ แก้ puzzle แยกระหว่างตัวกับขา ตัวกับขาต้องสามัคคีกัน ขาดันมาตรงนี้เอามาวาง ถ้าเกิดตกลงมาทั้งคู่นี่ขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อขึ้นอันนี้ได้ขึ้นไปยืนก่อน ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยเดี๋ยวดิ อะไรเนี่ยอ๋อโอเค reset ได้นะฮะเพื่อ reload ด่าน เฮ้ยมันดันขึ้นไปไม่ได้อะเอาดันได้ เสร็จแล้ว ถ้าตัวออก อ้าว ไม่เห็นมันจะอันนี้เลย ถ้าตัวไปทับตรงนี้ ขาก็ขึ้นมาได้ เราแยกขา เอาขามาเหมือนเดิม ตัวมาทับไว้ ขามาแล้วก็ ใช่ใช่ใช่ดันมาตรงนี้ได้ แล้วสรุปอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย ตัวออกมาก่อน กล่องดันไป นี่แล้วก็ยืนกัน ยืนคู่ตรงนี้ดันกล่องมา เฮ้ยเจ้าตัว มาช่วยหยิบกล่องหน่อย แล้วก็กล่องมาวางแล้วก็กระโดดปกติ สรุปข้างล่างมีไว้ทำอะไรเนี่ยสวิตช์ ชอบโยนแรงเนี่ย ฮะ มา รวมร่างกัน ไปกันต่อ อ๋อเอาไว้เวลาตกใช่ไหม ถ้าเกิดตก โอเคครับ เย้ โอ้โหยังไม่หมด นี่มันอยู่ในด่านเดียวกันหรือว่าคนละด่านไม่รู้ เดี๋ยวนะ เป็นปลากั้วอันนี้กระโดดถึงแต่ว่า มีกล่องอยู่ตรงนี้ โยนเหรอ ไม่ได้สิ มีกล่อง2อัน หรือว่ากล่องเอาไว้บนพื้นได้ อ้าว <laughs> มันอยู่ด้านนี้เอาไปด้านนู้นไม่ได้เลย หรือว่า เดี๋ยวนะให้ขาไปก่อนแล้วกัน ขามา ขากระโดดไป ต้องทำไงเนี่ย ตัวมาไม่ได้แน่นอน ตัวไปไม่ได้แน่นอน <laughs> ผมจะคิดให้ซับซ้อนทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วก็แค่หยิบกล่องมาก่อนแล้วก็มาวาง ห้ามตกแค่นั้นเอง ทำไมต้องไม่คิดว่าแขนกับขาต้องอยู่แยกกัน หยิบกล่องมาวางก่อนก็แค่นี้ก็หมดเรื่อง แล้วก็วางซ้อนกัน วางซ้อนกัน ขึ้นมายืน <laughs> อันนี้คือ checkpoint ใช่ไหม คิดให้มันเยอะทำไม ขึ้นมาข้างบนตรงนี้กระโดดปากัวมา ปากัวล่วง กระโดดกระโดด เหยียบ แล้ว ต้องมีใครไปคนหนึ่ง ให้ตัวหรือขาไปดี ขากระโดดได้ เอ้า ไม่เป็นไรอ่ะเหมือนกัน อ๋อ ยังไงตัวก็ต้องลงมาอยู่ดี ลงมานี่เพื่อน มาช่วยกันหยิบหน่อย กระโดดอีกรอบหนึ่ง โอเคฮะ อ่ะฮะแค่นี้เอง หมดหรือยังหมดแล้ว เย้ ด่านต่อไป ประตูอยู่ด้านนู้นเหยียบสวิตช์อันนี้แล้วพื้นก็จะขึ้นไป เราต้องใช้ ทั้งตัว อันนี้ไม่เป็นไร เฮ้ยมันมีบันไดใช่ไหม ไม่ พื้นขึ้นมาทั้งสองอัน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้มือไป ใช้ส่วนบนไป ขาออกมาก่อน ส่วนบนมายืนแล้วก็ขามาตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็หยิบมา ขาออกมา ตัวขึ้นมา ขาไปยืน เอ๊ะ เดี๋ยวนะรวมตัวก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เราจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่ออ๋อโอเครู้แล้ว แล้วก็ตัวมาตรงนี้ต้องรอฮะรอแล้วเตะลงมา อ่าฮะ ขาออกมา อ่าฮะ นี่โอเคมาแล้วเพื่อน รวมตัวกัน เย้ ตัวกับขาสามัคคีกันเราก็จะผ่านไปได้ไฟดับ ไฟดับ เหยียบอันนี้เพื่อเปิดประตูแต่ว่า โอเคไปทั้งตัวไม่ต้องแยกตัว ไม่ได้อ่านซับเลยข้างล่างอันนี้คือโอ้ checkpoint ไม่ได้เหยียบ แย่แล้ว อ่ะฮะไฟติด อ้าว ไฟติด แล้วเมื่อกี้ไฟดับ อ๋อต้องเหยียบด้วย ต้องมีคนเหยียบเพราะอย่างนั้น ตัวกระโดดไม่ได้ เดี๋ยวนะขาเหยียบแป๊บนึงก่อน ถ้าอย่างนี้ไปได้ไหม อ่ะน่าจะได้อ่ะขา เพราะว่ามือกระโดดไม่ได้นะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกล่องไปวางตรงนู้นไม่ได้ แล้วก็ตัวไปเหยียบ รอดูใกล้ๆตรงนู้นแล้วก็ อีกนิดนึงอ่ะฮะ โอ้โห มันต้องแบบสามัคคีกันมากอ่ะ เตะไปได้ไหม น่าจะล่วงนะ ขยับมาหน่อย ได้ไหม เออมันพอดี อีกนิดนึงแล้วกัน อือฮึ ได้ละได้ละแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยได้แล้ว กลัวตัวตกอ่ะ ดันมาด้านนี้ดันมาด้านนี้ ได้แล้วเพื่อนโอ้โห เราสามัคคีกันมาก ไม่ได้นายนี่เราแย่เลย รอแป๊บนะ วางให้ดีก่อน โอเค ตัวจ๋าขามาแล้ว โอเค กระโดดมา <laughs> ไปโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะแบบนี้ มีสวิตช์อยู่ตรงนี้แล้วก็ ออบบี้เลื่อนไปเลื่อนมา กระโดดไม่ถึงขามาได้ตรงนี้ มาได้เฉพาะขาขึ้นไปข้างบน ยืนเพื่อไปออบบี้ แล้วก็กล่องมา อันนี้คือ checkpoint กล่องมาตรงนี้ ถ้าใช้มือหยิบกล่องก็ไม่มีประโยชน์ เอากล่องขึ้นมายังไง <laughs> เริ่มยากแล้ว ถ้าเรากระโดดจาก อันนี้มาถึงตรงนี้ไหมเนี่ยไม่น่าจะถึงมั้ง ลองดูหน่อย ทำยังไงให้กล่องมาอยู่ตรงนู้นได้ กระโดดถึงไหมไม่ถึงไม่ถึง ทำยังไงให้กล่องมาอยู่ตรงนู้นได้ ไหนว่าไงเจ้าตัว จะเอากล่องมาอยู่ตรงนู้นได้ยังไง ได้แล้ว ถ้าเหยียบอันนู้นได้ก็คือไม่ต้องเอากล่องมาวางตรงนู้นฮะ โอ้คิดซับซ้อนไปเอ้ย แต่ได้อยู่ได้อยู่ เอาตัวมาหยิบอันนี้เพื่อต่อตัว แล้วก็ขามานี่ ถึงไหมถึงอ่ะ จบ easy เลย แล้วก็ ตัวขึ้นไปยืน ขาก็เหยียบตรงนี้ตัวเดินไปก่อน ทีนี้ขาก็มาได้อยู่แล้วโอ้โห คิดให้มันยากทำไม มีภาพจำว่าต้องเอากล่องมาวางแทน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย เราต้องคิดนอกกรอบด้วยการแบกกล่องไว้ด้วย <laughs> อีกสักด่านหนึ่งสุดท้าย น่าสนใจมากแบบนี้ ตัวกับขาต้องสามัคคีกันอ้าวเป็นอันนี้ฮะตาชั่ง balance ตัว ถ้าตัวมาตรงนี้ ไม่ได้ตัวกระโดดไม่ได้ ขามาตรงนี้ ขึ้นไปได้ เอากล่องมา เอ๊ะแต่ตรงนี้ก็ต้องใช้กล่องเหยียบ ยิงอ๋อชุดบาส ไม่น่าจะต้องใช้กล่องแต่ตรงนี้ต้องใช้กล่องเพื่อ ถ่วงน้ำหนัก ให้อยู่ไปปลายนะฮะ มันจะได้หนักกว่าอีกด้านหนึ่ง ตัวกระโดดไม่ได้ลืมไป แล้วก็ไม่ถึงด้วย ทำยังไงดีอ๋อ เราต้องมาทั้งคู่ฮะ เราต้องมาทั้งคู่ <laughs> เนี่ยคิดซับซ้อนอีกแล้ว ทีนี้ยิงลูกบาส ยิงลูกบาส ไม่โดน ยิงยังไงอะ ให้มันลงเหรอ แล้วจะมีอันนี้ไว้ทำไม ซ้ายขวา อ๋อ ปรับ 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 ฮะ โอเค เปิดทางมา กระโดด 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 เรียบร้อย โอเคฮะ ค้างไว้ที่ด่านนี้ก่อนละกัน เกมน่าสนใจมาก นี่คือเกมที่ชื่อว่า Map ที่ชื่อว่า Split นะฮะ แยกตัวกับขา แล้วก็ต้องสามัคคีกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ